สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2560 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ประจำปีการศึกษา 2558 วันนี้เวลา 17:25 นาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ประจำปีการศึกษา 2558 ณ อาคารชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หอประชุมกองทัพเรือ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน 2 คน มีผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต จากคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน 189 คน มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชก่อตั้งขึ้นในปี 2553 เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของกรุงเทพมหานคร โดยให้โอนบรรดากิจการทรัพย์สิน สิทธิ หนี้ งบประมาณและรายได้ของวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานคร และวชิรพยาบาล และวิทยาลัยพยาบาลเกื้อการุณในสังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร มาเป็นของมหาวิทยาลัย เดิมชื่อมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร ต่อมาได้รับพระราชทานชื่อจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเป็นมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุปริญญา ปริญญาตรี ปริญญาโท พยาบาลเฉพาะทาง และแพทย์เฉพาะทาง ในการนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตสำเร็จการศึกษาอบรมถึงขั้นอุดมศึกษาแล้ว เชื่อว่าแต่ละคนย่อมมีทั้งความรู้ในหลักวิชา และความตั้งใจที่จะทำงานให้บรรลุผลที่ดีที่เป็นสุจริต แต่ความรู้และความตั้งใจที่ทุกคนมีอยู่นั้น ไม่ว่าจะหนักแน่น ลึกซึ้งเพียงใด ก็อาจเสื่อมคลายลงได้ด้วยเหตุต่างๆ เป็นต้นว่าการเวลาหรือสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ด้วยเหตุนี้ บัณฑิตจึงไม่ควรตั้งตนอยู่ในความประมาท อันจะทำให้ขาดความสังวรระวังที่จะภาคเพียรพัฒนาความรู้และยึดมั่นในความดี ที่ถูกแต่ละคนควรระลึกไว้เสมอว่า ความรู้เป็นสิ่งที่ต้องแสวงหาเพิ่มเติมให้สูงขึ้น กว้างขวางขึ้น และทันการทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ส่วนความตั้งใจที่จะปฏิบัติงานในทางที่ดีที่ชอบ ก็เป็นสิ่งที่ต้องตามรักษาสร้างเสริมอยู่เป็นนิจ เมื่อสำนึกตระหนักได้ดังนี้ และยึดถือปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดจริงใจ ความรู้และความดีของบัณฑิตก็ย่อมมีแต่จะเพิ่มพูนขึ้น เป็นรากฐานอันมั่นคงของแต่ละคน ในอันที่จะสร้างสรรค์ความสำเร็จและความดีความเจริญให้แก่ตนเองและส่วนรวมได้ตลอดเวลาไม่มีวันเสื่อมถอย